กินจังเนาะ
เนาะมีอะไรบ้างอะเธออาหารวันนี้มีตั้งสามอันแน่
ใช่ มีพาสต้า ขนมเค้ก แล้วก็มี ไก่หรือว่าผลไม้ด้วยอ่ะ
โอ้ยน่ากินจัง
น่ากินจังดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านกระต่ายกันนะคะ ซื้อมา ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ราคาเจ็ดร้อยบาท เริ่มแกะกันค่ะ ในเซนนะนะคะ มี ร่างประกอบให้เหมือนรูปร่างนะคะ แล้วก็มีบ้าน ต่างๆที่เราต้องใช้ในบ้านนะคะ โอ้โหหลังคาบ้านเราก็แกะส่วนประกอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนว่าขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไงนะคะ อยากย่อส่วนอยากเข้าไปในนั้นจัง
อ๋อมะก็อยากเหมือนกันอ่ะตอนเด็กๆมะไม่มีแบบนี้เลย
สวัสดี
สวัสดีเราเข้าบ้านกัน
โอเคเปิดประตูเลยนะ
โอเค เข้าไปกันเถอะ
เธอเข้าก่อนเลย
บ้านเรา จะเข้าไปก่อนเลยเจ้าเบา
ได้สิ ดิงดิงดิงดีดีดิงอุ้ยฉันต้องก้มหัวนิดนึงนะ
ลงมาแต่ฉัน
หูฉันติดหลังคา
ไป
ติงติงอ้าย
ก่อน
อ้าว
จับผมแป๊บ
ผมเองก็มีหลายด้าน
แล้ว ฉันกลับมาแล้
เข้ามาอยู่ในบ้านเลยนะนี่ดูสิ
ว ฉันหิวแล้วว่ะคุณยายเติมอะไรมาบ้างอ่ะ
เอองั้นไปดูในห้องครัวกันไหมว่ามีอะไรบ้าง
ดีเลย โอเค
ทำไมหน้าตาเหมือนคนไทยจัง
แต่ว่าฉันก็เห็น
นางเอก
เดี๋ยวฉันก็เห็นข้างบนแล้วนะว่ามีหาดอะไรไปดูกัน
หรอ เอออี
เดี๋ยวฉันขึ้นบันไดก่อนนะ
เนี่ยอีผู้หญิงอ่ะดูเหมือนคนไทย
ตึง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 
ไปเราไปกินข้าวกัน
โอเค
หวาดูนี่สิ คุณยายเตรียมของน่าอร่อยมาด้วย น่ากินจัง
มีอะไรบ้างอ่ะ
มี พาสต้า ขนมเค้ก แล้วก็มีไก่ มีพวกผักด้วย แล้วเธอจะกินอะไรอ่ะ
อืมฉันก็จะกินสามเมนูเลยแหละแต่ว่าก็จะกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยไง
แต่ฉันก็จะกินขนมเค้ก
โอเคเธอจะนั่งตรงไหนล่ะ
อืม ฉันนั่งตรงนี้ ฉันนั่งตรงนี้แล้วกัน
เดี๋ยวฉันจะเลื่อนโต๊ะให้เธอนะ เธอก็นั่งได้